สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 181 เรื่องใจวัตถุ ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา กราบองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเราด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ สวัสดีองค์เดิมของพวกเราด้วยความสงบสุขไร้ขอบเขต สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ข้าพเจ้าขอรับผิดด้วยอนันตชาติมา มีอวิชชา ความโลภโกรธหลง ความผิดบาป เพ้อเจ้อ ยึดติด แบ่งแยก สิ่งที่พูดผิด เรื่องที่ทำผิด ข้าพเจ้าขอแก้ไขปรับปรุงเป็นคนใหม่ กลับสู่ลักษณะที่แท้จริง มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ใจคนเรามองไม่เห็น ใจมันไม่ตาย ใจไม่หยุด ทุกที่ล้วนคือใจ แล้วใจมาจากไหน อัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้จึงเกิดใจ สิ่งที่อัตตารับรู้คือวัตถุ ดังนั้นใจก็คือวัตถุ เห็นวัตถุก็เกิดใจ วัตถุมาก่อนใจ เมื่ออัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ ก็คือจับวัตถุ เธอก็จะทุกข์ใจ เสียใจ กลุ้มใจ มีใจที่เห็นแก่ตัว มีความโลภ โกรธ หลง มีสามใจสี่ลักษณ์ นี่เรียกว่าจิตใจวัตถุ โลกแห่งวัตถุ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็คือ พวกเราอยู่ท่ามกลางวัตถุ หมุนวัตถุ พวกเราอยู่ในกฎแห่งกรรม หมุนกฎแห่งกรรม จนไม่ลุ่มหลงกฎแห่งกรรม ตอนนี้พวกเรามีรูปร่างเป็นคนแล้ว เพราะพวกเรานำเหตุปัจจัยมาเร่ร่อนอยู่ในโลกนี้ เพราะพวกเรามีจิตใจวัตถุ สิ่งที่พวกเราจำล้วนคือวัตถุ วัตถุล้วนไม่มีความคิด เคลื่อนไหวไม่เป็น เนื่องจากพวกเรามีจิตญาณตนก่อน มีหลักสัจธรรมสากลดั้งเดิม หลังจากนั้นจึงมีอินหยางธาตุทั้งห้า จากนั้นจึงมีอากาศ สรรพรูป สรรพสิ่ง เมื่อพวกเราจำอินหยางธาตุทั้งห้าเข้ามา และยึดติดอินหยางธาตุทั้งห้า ก็ปรากฏใจออกมา อินหยางธาตุทั้งห้าก็คือรูปลักษณ์วัตถุ เมื่ออัตตาจำอินหยางธาตุทั้งห้าไว้ในอัตตารับรู้ ก็คือความจำวัตถุ ความจำมีหลายชนิด จำใหญ่จำเล็ก จำดีจำชั่ว จำลึกจำตื้น จำซ้ำจำไม่ซ้ำ จำลุ่มหลง จำไม่ลุ่มหลง จำอวิชชา หรือจำแยบยล ข้างในความจำมีเสียงและรูป กลายเป็นจิตใจวัตถุ ดังนั้นความทุกข์เศร้าโศกเสียใจ กลัดกลุ้มกังวล บุญคุณความแค้น ความรักพยาบาท ล้วนเปลี่ยนแปลงมาจากเสียงและรูป จิตใจวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ เสียงวัตถุ ความจำวัตถุ ธรรมวิถีวัตถุ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ล้วนคือวัตถุ แก่นแท้ของวัตถุคือมีไม่มี ผู้บำเพ็ญทั้งหลาย เข้าใจแล้วหรือยัง มองทะลุปุโปร่งแล้วยัง ปลงได้แล้วยัง สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน ล้วนคือวัตถุ ทำไมพวกเราต้องมาทุกข์ ต้องมาเจ็บปวด เศร้าโศก เสียใจ ร้องไห้ตาบวม เพราะพวกเรามีอวิชชา ไปยึดติดวัตถุเหล่านั้น จนเกิดความเคยชินเสียแล้ว วัตถุคือรูปลักษณ์เกิดดับ คือรูปลักษณ์เวียนว่าย มันไม่ใช่คงอยู่นิรันดร์ มันอยู่แค่ชั่วคราว มันเกิดดับทุกวินาที ทุกนาที พวกเราคิดถึงเสียง คิดถึงรูป อยู่ในใจวัตถุ มันก็เกิดดับอยู่ทุกเมื่อ ไม่มีเวลา ไม่มีช่องว่าง เพราะจิตใจวัตถุดำเนินการอยู่ มามาไปไป ไปไปมามา ไม่มาไม่ไปไม่ได้ เพราะความจำวัตถุเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นใจของพวกเราจึงเปลี่ยนแปลงออกมามากมาย คนอื่นพูดอะไร เธอก็คิดตามที่พูด คนอื่นพูดอะไร เธอก็เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์มากมาย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ดังนั้นใจของพวกเราคือวัตถุ จิตใจวัตถุ ไม่สามารถหลุดพ้นตลอดกาล ไม่สามารถพ้นเกิดตายชั่วนิจนิรันดร์ ต้องเผา ต้องฝัง ไม่สิ้นสุด น้ำเหลืองศพไหลไม่หยุด พวกเราเข้าใจจิตใจวัตถุแล้วยัง เวลาที่เธอทุกข์ เสียใจ เจ็บปวดรวดร้าว รู้สึกน้อยอกน้อยใจ ก็เพราะจิตใจวัตถุ ใจที่ปรากฏออกมาจากวัตถุ ก่อเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด อัตตาใหญ่มาก พวกเราจำวัตถุจึงมีใจวัตถุปรากฏออกมา มีวัตถุดี วัตถุไม่ดี คนเราจึงมีชีวิตอยู่ในวัตถุ เธอก็ดูสิ รอบๆข้างเธอ ทั้งหมดล้วนคือวัตถุ สิ่งที่เธอเผชิญกับมัน ทุกการฟังของเธอ ทุกการมองของเธอ ทุกการคิดของเธอ ทุกการพูดของเธอ ทุกการกระทำของเธอ ล้วนคือโลกของวัตถุ ทุกความจำของพวกเราล้วนคือวัตถุ คือรูปลักษณะ ถ้าไม่มีรูปลักษณะ พวกเราก็ไม่รู้จะพูดบรรยายอย่างไร เธอจะทำอะไร ถ้าไม่มีรูปลักษณ์ เธอจะทำได้อย่างไร ล้วนคือวัตถุทั้งนั้น เธอต้องตีแตกวัตถุเป็นมีไม่มี เพราะว่าเธอไม่สามารถห่างจากวัตถุ ถ้ายังติดความมีอีก ก็ยังเป็นจิตใจวัตถุ ความมีนั้นก็คือวัตถุ วัตถุปรากฏใจ ใจมีมากมายไร้ขอบเขต ดังนั้นคนเราจึงมีความทุกข์ไร้ขอบเขต มีชะตาชีวิตไร้ขอบเขต มีกรรมตอบสนองไร้ขอบเขต กฎแห่งกรรมไร้ขอบเขต จะเห็นว่าทั้งโลกมีคนมากมาย แต่ไม่มีสองคนที่เหมือนกัน พวกเราจำวัตถุได้ ใช้วัตถุได้ แต่ไม่เคยมีใครเอาได้ จึงบอกว่าคนเรามาตัวว่างเปล่า ไปก็ว่างเปล่า แต่กฎแห่งกรรมไม่ว่างเปล่า เพราะใจวัตถุยังยึดติดความมี ยังมีดีมีชั่ว กฎแห่งกรรมจะว่างได้อย่างไร กฎแห่งกรรมจะว่างได้ เธอต้องผันจากความมี ผันเป็นมีไม่มี มีไม่มีเรียกว่ากฎแห่งกรรมว่างเปล่า ไม่มีกฎแห่งกรรมแล้ว ไม่มีกฎแห่งกรรมก็ไม่มีเรื่องภายหลัง ไม่มีเกิดตาย ไม่เผาไม่ฝัง ไม่มีน้ำเหลืองศพไหลอีก กลับสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ลักษณะที่แท้จริง โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง พวกเราต้องผันเสียงและรูปลักษณ์เป็นมีไม่มี ฟ้าดินจักรวาลลักษณะที่แท้จริงเดิมมาก็คือมีไม่มี แต่พวกเราตกลงไปในความมี จึงปรากฏใจวัตถุ จำได้ว่ามีครอบครัวหนึ่ง คุณพ่อมีลูกชาย4 คน เวลาแบ่งบ้านแบ่งสมบัติ เก้าอี้เล็กๆก็เอามาแบ่ง เพราะจิตใจวัตถุ ปล่อยวางไม่ได้ จิตใจคับแคบ ตระหนี่ถี่เหนียว มักจะถูกเรื่องเล็กๆน้อยๆขวางกั้น เพราะใจวัตถุ ปัญหามากมาย ทุกคำพูดเรื่องเล็กน้อยล้วนเอามานินทา ดังนั้น การเป็นคนจึงทุกข์ยุ่งยากวุ่นวาย มีใจนินทามากมาย ไม่มีเรื่องก็พูดให้มี เพราะใช้ใจวัตถุ มีใจวัตถุก็จะมีทุกข์กังวล เขาจะคิดเรื่องรูปลักษณ์อย่างแรง เขาก็จะตีตัวเอง ตีคนอื่น ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายคนอื่น นี่เรียกว่าใจวัตถุ ดังนั้นพวกเรามีใจวัตถุมากมาย พวกเราไม่รู้ พวกเราไม่มีโอกาสสำรวจตัวเอง ไม่มีโอกาสเพ่งพิจารณาตัวเอง ว่าตัวเองอยู่ในกฎแห่งกรรม รับกรรมตอบสนอง รู้แต่ใจวัตถุนี้เป็นของฉัน ใจวัตถุห่วงแต่ตัวเอง ตัวเองดีก็ได้แล้ว ไม่ห่วงคนอื่นว่าจะเป็นอย่างไร ไม่สนใจคนอื่นต่อไปจะสามารถสำเร็จพุทธะหรือไม่ จะสามารถจัดการใจวัตถุนี้ได้หรือไม่ พวกเราบำเพ็ญธรรมต้องขจัดใจวัตถุนี้ให้ได้ ถ้าขจัดใจวัตถุไม่ได้ เธอก็เป็นแค่คนดี ถึงแม้ว่าเธอจะปฏิบัติงานธรรมจนกว้างใหญ่มาก มีอาณาจักรธรรมมากมาย ปฏิบัติหมดทั้งโลกแล้ว ยังเป็นใจวัตถุเหมือนเดิม เธอก็ต้องถูกเผาถูกฝังไม่สิ้นสุดเหมือนเดิม เพราะยังอยู่ในความมี จึงไม่สามารถตัดความทุกข์ ความกัดกลุ่ม ความกังวลได้ ไม่สามารถตัดเวียนว่าย ไม่สามารถหลุดพ้น ไม่สามารถกลับคืนสู่ว่างแท้แยบยลมี วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ข้าพเจ้าขอรับผิดไร้ขอบเขตกับทุกท่าน สำนึกคุณไร้ขอบเขตกับทุกท่าน สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก